สวัสดีค่ะ หนูเล็กคุณแม่ลูกสองนะคะ วันนี้จะพาทำไก่ผัดซีอิ๊วนะคะ นี่ค่ะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ วันนี้หนูเล็กจะทำไก่ผัดซีอิ๊วนะคะ อย่างแรกค่ะ เนื้อไก่ค่ะ หอมหัวใหญ่ ต้นหอม น้ำมันหอย ซีอิ๊วหวานนะคะ ซีอิ๊วดำหวานค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำมันพืช ผงปรุงรส น้ำตาลทราย กระเทียมสับ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ เราจะมาผัดไก่ซีอิ๊วนะคะ ไก่ผัดซีอิ๊วนะคะ นี่ค่ะ อย่างแรกใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่กระเทียมค่ะ ลงไปค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองก่อนนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองก่อนค่ะ ค่ะ กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะคะ ใส่เนื้อไก่ค่ะ ลงไปเลยค่ะ ไก่ผัดซีอิ๊วนะคะ นี่ค่ะ ผัดไก่ค่ะ ผัดไก่ให้สุกก่อนค่ะ นี่ค่ะ ไก่แล้วนะคะ ผงปรุงรสค่ะ ลงไปเลยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ลงไปค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ลงไปเลยค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ลงไปเลยค่ะ ซีอิ๊วดำหวานค่ะ ลงไปเลยค่ะ ผัดค่ะ ผัดไก่ผัดซีอิ๊วนะคะ นี่ค่ะ สีสันไก่เรานะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไก่ผัดซีอิ๊วค่ะ หอมหัวใหญ่ค่ะ ลงไปเลยค่ะ ผัดค่ะ ใส่ให้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ไก่ผัดซีอิ๊วเรานะคะ ขยี้ให้หอมแตกหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ผัดเลยค่ะ ไก่ผัดซีอิ๊วเราค่ะ ต้นหอมค่ะ ลงไปค่ะ ไก่ผัดซีอิ๊วนะคะ ใส่ผักลงไปด้วยนะคะ จะได้อร่อยค่ะ นี่ค่ะ ใครยังไม่เคยทานลองทำทานดูนะคะ เมนูนี้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ใครยังไม่เคยไปลองไปทำดูนะคะ นี่ค่ะ ไก่ผัดซีอิ๊วเราก็สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ เราก็ปิดแก๊สนะคะ นี่ค่ะ ไก่ผัดซีอิ๊วเราค่ะ สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราก็ตักใส่จานเลยนะคะ นี่ค่ะ ไก่ผัดซีอิ๊วเราค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไก่ผัดซีอิ๊วเราค่ะ น่าทานไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ ไก่ผัดซีอิ๊วเราเสร็จแล้วนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูเล็กคุณแม่ลูกสองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ